รีวิว NuPhy วี ทู กับคีย์บอร์ด Low Profile ที่ตะมุตะมิที่สุดครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ PNapat อีกครั้งนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับ P'View เช่นเคยนะฮะวันนี้พี่ก็จะมารีวิวคีย์บอร์ด Low Profile ที่คิดว่าตะมุตะมิที่สุดแล้วทุกคนก็ต้องบอกก่อนว่าในตลาดนะครับคีย์บอร์ดที่เป็น Low Profile เนี่ยมีค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยนะครับทุกคนแล้วก็แบรนด์ NuPhy เองนะครับก็เป็นแบรนด์ที่ออกมาเป็นเจ้าแรกๆเนาะทุกคนแล้วก็ตอบโจทย์ได้อย่างดีมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นคีย์บอร์ดที่สามารถใช้กับ Mac ได้โดยที่เป็นระบบฮาร์ดแวร์นะครับทุกคนพี่อยากอธิบายนิดนึงว่าคีย์บอร์ดปกติทุกคนสามารถใช้กับ Mac ได้อยู่แล้วนะครับเป็นการพิมพ์หรืออะไรแบบนี้นะครับแต่คีย์บอร์ดที่ตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยแกะออกมาปุ๊บกดฟังก์ชัน low ของ Mac ได้เลยเนี่ยอาจจะมีไม่ได้เยอะนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเจ้า NuPhy เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่สามารถทำได้นะทุกคนอันนี้ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับทีนี้เรามาพูดถึง NuPhy กันบ้างว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันสองใช่ไหมแล้วมันแตกต่างจากเวอร์ชันหนึ่งยังไงทุกคนโอเคพี่มีเวอร์ชันหนึ่งมาให้ทุกคนดูด้วยนะครับนี่คือ NuPhy เวอร์ชันหนึ่งนะทุกคนจะมีสีเดียวเลยก็คือจะเป็นสี gray นะครับแล้วก็เวอร์ชันสองเนี่ยจะมีให้เลือกด้วยกันสามสีนะครับทุกคนนั่นคือสีดำนะครับสีดำก็จะเป็นดำล้วนเนาะทุกคนสีขาวเนาะสีขาวตัวนี้จะเป็นสีขาวล้วนแล้วก็สีเหมือนเดิมนะครับสิ่งที่แตกต่างกันในเรื่องของ body รอบนอกก่อนนะครับเรื่องแรกนะทุกคนก็คือเรื่องของตัวฐานด้านหลังนะครับฐานด้านหลังเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นใสๆใช่ไหมทุกคนแล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยก็คือเป็นตัวปรับระดับแล้วนะเดิมอะครับเขาจะแถมตัวนี้มาให้นะทุกคนถ้าเป็นเวอร์หนึ่งนะจะเป็น magnetic นะครับรุ่นสองเนี่ยก็คือเขาจะเป็นตัวปรับระดับมากับตัวเลยไม่ต้องเอา magnetic ไปเพราะว่าหลายคนก็จะกังวลว่าหายแล้วก็ติดต่อไปที่ทาง NuPhy Thailand เขาว่ามีขายไหมอะไรแบบนี้นะครับรุ่นที่สองเนี่ยเขาก็อัปเดตเวอร์ชันตรงนี้มาให้ทีนี้ เรามาพูดถึงภายในกันบ้างนะครับระหว่างเวอร์ชันที่หนึ่งกับเวอร์ชันที่สองเนี่ยเขามีปรับอะไรเพิ่มเติมนะสเปคเนี่ยเขาจะบอกว่าตัวเวอร์ชันหนึ่งนะครับตัวนี้ทุกคนมันจะเป็น P-cap พี พี ที นะครับแต่ว่าเป็นแบบ dye sub ก็คือการปริ้นออกมาแล้วก็มาใช้ความร้อนลงไปที่ Keycap นะครับแต่ว่าเวอร์ชันสองตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบ double shot แล้วนะครับแต่ double shot เนี้ยก็จะเป็นเฉพาะ double shot ภาษาอังกฤษเนาะในเวอร์ชันภาษาไทยก็จะเป็นเลเซอร์ภาษาไทยเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็มีอีกก็คือในเรื่องของเขาจะมีใส่โฟมเพิ่มนะครับมี spacebar ซิลิโคนมาให้นะทุกคนก็ทำให้ feeling การพิมพ์เนี่ยมันดีกว่าตัวเก่าด้วยนะครับโอเคทีนี้สเปคต่อไปนะครับที่มีการอัปเดตก็คือ polling rate ของเวอร์ชันหนึ่งนะทุกคนจะอยู่ที่ ห้าร้อย เท่านั้นนะครับแต่ว่าในเวอร์ชันใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพัน อัปแบตมาให้ด้วยจาก สองพันห้าร้อย แอมป์นะครับก็เพิ่มเป็น สี่พัน แอมป์นะทุกคนแล้วก็จะสามารถใช้คู่กับ Nufolio เวอร์ชันสาม ได้นะครับผมทีนี้มาพูดถึงเรื่องสวิตช์กันบ้างทุกคนซึ่งในคลิปนี้เนี่ยพี่อาจจะโฟกัสไปที่ความรู้สึกที่พี่ได้รับนะครับแล้วก็จะเป็น sound test ให้ทุกคนได้ประกอบการตัดสินใจสำหรับใครที่จะออเดอร์จากทาง NuPhy Thailand หรือว่ามีการเปิด pre-order นะครับก็สามารถตัดสินใจได้นะครับสวิตช์รอบนี้จะมาให้เลือกด้วยกันสี่สวิตช์ทุกคนเราจะไล่เป็น linear สองก่อนนะครับแล้วก็เป็น tactile สองตัวแรกชื่อว่า Alo สีสันเนี่ยน่ารักมากจะเป็นสีเขียวนะครับแต่ว่าแรงต้านเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะน้อยนะจะอยู่ที่สามสิบเจ็ดนะครับทุกคนก็ตามสไตล์ linear กดปุ๊บหายไปเลยหนึ่งจังหวะนะครับสัมผัสการพิมพ์เนี่ยก็รู้สึกว่ามันแบบเบาเกินไปสำหรับพีนะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็น feeling พีเองที่ไม่ชอบนะครับแต่สำหรับใครที่พิมพ์งานต้องบอกก่อนว่ามันสบายมากๆเพราะว่ามันก็แรงต้านมันน้อยเนาะมันก็พิมพ์สบายบางคนเล่นเกมพวกแบบ ดี เจ Max เกมอะไรที่มันต้องใช้การกดที่มันค่อนข้าง reflex เร็วอันนี้ค่อนข้างที่จะดีนะแต่ก็อาจจะลั่นได้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าสวิตช์ของ NuPhy ที่ใช้ใน low profile ทั้งหมดนะครับจะเป็น long pole stem ด้วยนะครับก็คือแท่นมันจะยาวกว่าปกติเนาะมันก็จะมาแก้ไขเรื่องของการที่ใช้ low profile แล้วระยะการกดมันน้อยอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็ช่วยในระดับหนึ่งแต่ว่าลองไปฟัง sound test กันดูก่อนครับ ตัวที่สองชื่อว่า Cloudberry นะครับก็จะเป็นสีเบอร์รี่นี่แหละสีแดงๆนะครับตัวนี้แรงต้านจะอยู่ที่ สี่สิบห้า กรัมนะครับเป็นแรงต้านที่เป็น linear ปกติแล้วกันประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นะครับก็ค่อนข้างที่จะพิมพ์ง่ายนะครับแล้วก็ไม่เบาเกินไปเนาะอย่างเจ้าอาโลเมื่อกี้รู้สึกว่ามันเบาไปนิดนึงนะครับแต่ส่วนตัวพี่รู้สึกว่ามันหนักกว่า สี่สิบห้า กรัมเนาะแต่ว่าที่เขาบอกว่ามันอาจจะต็อกเท่ากับ normal profile พี่ว่าเสียงใกล้เคียงแต่ feeling อะไม่ได้เลยตัวพี่เองอะเป็นคนชอบ tactile นะครับพี่ไม่ชอบกดจังหวะเดียวเนาะไปฟังเสียงกันดีกว่าว่าเสียงจะเป็นยังไง ต่อไปจะเป็น tactile นะทุกคนก็จะเป็นเจ้า Weatheria นะครับ Weatheria ก็จะเป็นสีม่วงน่ารักแบบนี้ก็แรงต้านจะอยู่ที่ ห้าสิบห้า ก็จะเป็น tactile ปกติเลย tactile ปกติก็จะอยู่ประมาณนี้ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบแปด หรืออะไรแบบนี้นะครับเท่าที่ผมลองมาตอนนี้ผมชอบ Cloudberry มากกว่านะครับความรู้สึกผม Cloudberry มันแน่นกว่าวะอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะทุกคนแล้วแต่คนชอบนะแต่ว่าข้อดีของตัว Weatheria เนี่ยก็ต้องบอกก่อนอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าเขาเป็น tactile เนาะก็จะมี feeling การกดเนี่ยสองจังหวะโอเคตอนนี้พี่ยังให้ Cloudberry เป็นที่หนึ่งนะโอเคครับลองฟังเสียงกันดูว่าเป็นยังไง ตัวต่อไปจะเป็นตัว Moss นะครับ Moss เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น bump switch นะทุกคน bump switch for low profile นะครับ ตัวนี้แรงต้านอยู่ที่ หกสิบ นะครับ ซึ่งทาง NuPhy เองเขาเคลมมาว่าเขาออกแบบเจ้าตัวนี้นะทุกคนให้เหมือนกับตัว NuPhy X Gateron ตัว Baby Kangaroo นะครับเขาบอกว่าสัมผัสเนี่ยมันจะคล้ายๆกันเลย ใครที่เคยใช้ Baby Kangaroo แล้วชอบนะครับ ก็ลองมาตัวนี้กันได้นะครับทุกคน โอ้โห หกสิบ กรัม แต่คิดว่าแน่นมากเลยสำหรับพี่นะ สำหรับใครที่ชอบ clicky นะครับมาที่ตัวนี้ได้เลยเพราะว่า feeling เนี่ยคล้ายๆตัว Kangaroo จริงอืมตัวนี้ดีนะตัวนี้ชอบเรามาฟัง sound test กันว่าเสียงจะเป็นไง จาก sound test ไปนะครับก็อันนี้อยากพีทำมาให้อยากให้เพื่อนๆลองดูเนาะว่าชอบเสียงแบบไหนกันนะครับประกอบการตัดสินใจกับแรงต้านหรือว่าน้ำหนักที่ตัวเองชอบนะครับตอนนี้ของพีเนี่ยอันดับหนึ่งจะให้เป็น Cloudberry นะครับอันดับสองจะให้เป็นตัว Moss นะครับแล้วก็ Aloe กับ Wisteria ยังกลางๆไม่ได้แบบชอบหรืออะไรขนาดนั้นนะครับเจ้า NuPhy เวอร์ สองเองนะครับก็จะมาพร้อมกับตัว Nufolio ตัวใหม่ด้วยนะครับ Nufolio ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันสามนะทุกคนนี่จะเป็นตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะวางแล้วมันก็จะเป็น magnetic ดูดได้เลยนะนี่อ่ะดูความแรง ดูความดูดแรงของเขานะครับวิธีการใช้นะเราก็สามารถที่จะติดกระดุมตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เอา iPad เอา iPhone วางตรงนี้แล้วก็พิมพ์นะครับก็สะดวกสบายมากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาพัฒนาก็คือเขาเรียกว่า Air Feed ก็คือสามารถนำมาวางบนโน้ตบุ๊กได้นะครับทุกคนแล้วก็สามารถพิมพ์ได้สำหรับคนที่ไม่ชอบ feeling ของโน้ตบุ๊กนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเจ้าตัวเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยตั้งแต่ chipset ของทาง Apple เองนะครับมันจะออกแบบตัวโน้ตบุ๊กมาเนี่ยให้วางไม่พอดีทุกคนคือมันวางได้แหละแต่ว่าเวลาเราพิมพ์อ่ะมันจะไปโดนปุ่มข้างล่างด้วยผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเนาะแต่ว่าพอเป็นเวอร์ชันสองนะครับเขาก็เคลมว่าเออตอนนี้เวอร์ชันสองเอามาวางเป็น feet ตัวใหม่เนี่ยมันวางกับ MacBook สิบสามเนี่ยก็คือกดได้ถนัดมือมากขึ้นนะครับก็อันเนี้ยเป็นการแก้ปัญหาเนาะก็คือตั้งแต่ตัว เอ็ม วัน ขึ้นไปนะครับสามารถที่จะใช้กับเจ้า NuPhy เวอร์ สอง แล้วทำเป็น Air Feed ได้พอเราแกะกล่องออกมานะครับด้านในเนี่ยเขาก็จะมีเป็นตัว keycap เสริมมาให้ทุกคนดูเนาะเขาก็จะมีเป็น keycap ชุดนี้มาให้นะครับก็จะเห็นว่าเขาจะมี Enter ให้เลือกว่าคุณจะเปลี่ยนกับสีส้มไหมนะครับแล้วก็ อี เอส ซี สีเขียวเนี่ยจะสลับกับสีส้มหรือเปล่าก็ลองปรับกันได้นะแล้วก็จะมีสายนะครับสายเขาเปลี่ยนนะเวอร์ชันเดิมจะเป็นสีดำที่ทุกคนเห็นนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีเทาเขียวนะแล้วก็เขาจะมี hub มาให้นะครับก็เจ้า NuPhy ตัวนี้เนี่ยเป็น สองจุดสี่ ด้วยนะครับเป็นบลูทูธด้วยนะครับแล้วก็เป็นใช้สายด้วยใช่ไหมทุกคนแต่ว่าเขาก็จะมีตัว hub สองจุดสี่ มาให้นะครับแต่เขาแถมที่เก็บมาน่ารักมากทุกคนวิธีการก็คือคุณเอาไปเก็บกับตัวสายชาร์จแม่งเลยหนีบเอาไว้เป็นไอเดียที่ดีมากนะ simple แต่ว่าแบบไม่หายอ่ะมันก็เก็บได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์น่ารักมากนะครับก็ตามสไตล์ NuPhy นะครับต้องบอกกันว่าที่ทุกคนเห็นเนี่ยในหนึ่งรุ่นนะเขาจะมีตัวละครที่มันไม่เหมือนกันนะครับทุกคนใครที่สะสมสติกเกอร์หรือว่าติดตามเนี่ยสามารถเอาตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้สำหรับใครที่ซื้อแล้วรู้สึกว่าเขาจะมีเสื้อตัวนี้แถมทุกคนนี่เสื้อ NuPhy ดูลายข้างหลังน่ารักชิบเองทาดาเป็นเจ้าตัวนี้แหละตัวเบอร์สองตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ซื้อ NuPhy เนี่ยก็เขาจะแถมด้วยมั้งนะต้องรอติดตามทาง NuPhy ว่าหมดโปรหรือยังนะแล้วก็ข่าวกระซิบมาคร่าวๆนะครับก็คือคิดว่าช่วงปลายมกรานะทุกคนทาง NuPhy Thailand นะครับก็จะมีการเปิด Pre-order ตัว Air เก้าสิบหก เนาะก็เดี๋ยวเราลองดูกันว่าเขาจะเปิดช่วงไหนหรืออาจจะเปิดก่อนหรือเปิดหลังเนี่ยพี่ไม่แน่ใจแต่ว่าอันนี้เขาให้กระซิบมาก่อนว่ามาแน่ไม่ต้องห่วงนะครับก็จะมาเป็นคีย์ไทย กับ Key Ink เลือกได้เลยว่าจะเอาแบบไหนนะครับสำหรับใครที่ชอบทาง NuPhy นะครับพี่อัปเดตให้ก่อนว่าตอนนี้มีสต็อกอยู่เนาะแต่ว่าตัว Air เจ็ดสิบห้า เวอร์ สอง เนี่ยสต็อกมีไม่เยอะนะครับก็ใครที่อยากได้ของเลยไม่ต้อง pre-order แบบคนอื่นเขาก็รีบกดนะครับแต่ว่าเรื่องเสื้อเนี่ยพี่ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้โปรโมชั่นหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับเจ้า NuPhy เนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวพี่จะช่วยตอบให้นะครับอะไรที่พี่ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวพี่ถามทาง NuPhy Thailand แล้วก็ไปตอบคำถามให้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับฝากกด subscribe นะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็คลิปหน้าอยากให้รีวิวอะไรเหมือนเดิมบอกมาได้ครับถ้าส่งมาได้เลยก็จะดีและจะรีวิวให้เลยนะครับก็คลิปหน้าจะรีวิวอะไรเดี๋ยวเรามารอติดตามกันครับ